สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะฮะ กลับมาอัปเดตข่าวสารนะครับ แวดวงวงการฟุตบอลไทยนะครับ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ โดย EP นี้เนี่ยก็ไปเกาะติดความเคลื่อนไหวนะครับ การจับสลากแบ่งสายในศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 นะฮะ หรือฟุตบอลอาเซียนคัพ 2022 นะครับ โดยทาง AFF นะครับ หรือสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนเนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าการจับสลากแบ่งสายปีนี้เนี่ยจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับ ในวันที่ 30 สิงหาคม 2565 นะฮะ โดยก่อนการจับสลากแบ่งสายนะครับ ทีมชาติไทยเนี่ยก็คือแชมป์อาเซียนครั้งล่าสุดนะฮะ ก็อยู่โถ1นะครับ ร่วมกับทีมชาติเวียดนามนะครับ ส่วนโถ2เนี่ยก็มีอินโดนีเซียและก็มาเลเซียนะครับ โถ3มีสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ครับ โถ4เมียนมากัมพูชา โถ5สปป.ลาว ติมอร์เลสเต หรือบรูไนครับ ทั้งนี้ฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 นะฮะ จะกลับไปการแข่งขันรูปแบบเดิมนะครับ แบบไม่มีเจ้าภาพนะครับ และจะลงแข่งขันแบบระบบเหย้าเยือนนะครับ โดยรอบแรกเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มละ 5 ทีมนะฮะ ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยก็จะต้องลงเล่นนะครับ เป็นระบบทีมเหย้า 2 นัด และก็เยือน 2 นัดนะครับ ส่วนรอบชิงชนะเลิศ และก็รอบรองชนะเลิศนะครับ จะแข่งขันระบบเหย้าและเยือนนะครับ รอบละ 2 นัดนะฮะ โดยการแข่งขันอย่างเป็นทางการเนี่ยจะมีขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม 2565 นะครับ ก็สรุปคือไม่มีเจ้าภาพนะครับรายการนี้จะเป็นระบบแข่งขันแบบเหย้าเยือนแบ่งกลุ่มกันนะครับ ทั้งนี้การถ่ายทอดสดนะฮะ การจับสลากแบ่งสายฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 นะครับ จะเริ่มพิธีการจับสลากในเวลา 14 นาฬิกานะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ โดยแฟนบอลไทยเนี่ยก็สามารถรับชมการจับสลากได้ทาง Official YouTube นะครับ ของทาง AFF Mitsubishi Electric Cup หรือคลิกลิงก์นะฮะ ที่ผมเนี่ยจะนำมาแนบไว้ในช่องคอมเมนต์และใต้โพสต์นะครับ ก็ติดตามกันว่าทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติใด ส่วนท่านใดที่มีความคิดเห็นก็สามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะ เพจฟุตบอลไทยสายยอดี้ สวัสดีครับ